สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้สมใจก็จะพาเพื่อนๆมาดู งานที่สมใจจะทำให้มันเป็นชิ้นเป็นอัน จากที่ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ให้มันเป็นชิ้นเป็นอันนะ มาดูกันจ้ะ อันนี้ก็กองมะพร้าวนะ ที่ซื้อมาไว้ใช้ ใช้กินใช้ขายหรือ ใช้กะทิทำอะไรๆ ได้หลายๆอย่างนะ และนี่ก็เป็น เปลือกมะพร้าวที่สมใจสับ เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่างเหมือนกัน เพื่อนๆว่าจะเอาไปใช้อะไรได้บ้างคิดดู สับตามกำลังของเรานะ ลูกข้างหลังลูกก็กองมะพร้าวนะ ที่ซื้อมากองนี้ลูกมันเขียวแล้วก็เก็บยกเอาไว้ก่อน จำเป็นต้องเอาลูกแห้งๆมากินก่อนนะ อันนู้นลูกแห้งนั่นข้างหลังนั่นลูกแห้งนะ เอามากินก่อนเดี๋ยวมันจะงอก เราไปเอามาเราก็ต้องเอามาหลายๆแบบเพื่อ จะได้อยู่กับเราได้นานๆไม่ต้องไปเอาบ่อยๆนะเพราะเราต้องไปซื้อเขาข้างล่างนู่น เราอยู่บนนี้เราไม่มีสวนมะพร้าวเราก็ต้องไปหาไกลๆและอันนี้ ก็เป็นเปลือกมะพร้าวที่สมใจจะสับนะ จะสับ ก็มาดูกันจ้ะว่าสมใจสับยังไงนะ มันก็ไม่ยากนะ ขั้นแรกก็ต้องมีมีด มีดอิโต้มีดทำครัวหรือมีดอะไรมีดปังตอนี่แหละมาสับนะ นี่ ก็สับง่ายๆนะ เราต้องการทำเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ สับอย่างนี้ แล้วต้องระวังมือด้วยนะมันจะถูกมือเอา นะ เวลาว่างๆ ถ้าเราขี้เกียจนอนแล้วก็มานั่ง ทำอะไรสนุกสนุกเล่นแบบนี้จ้ะ สับให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะ อันนี้เขาเรียกซอยไหม เราไม่มีเครื่อง ไม่มีเครื่องบดเครื่องสับแล้วก็ใช้มีดนี่แหละจ้ะทำได้หมดนะ แต่ก็ต้องระวังมือนิดนึง มันอาจจะพลาดมาโดนมือเอาก็ได้ถ้าเราประมาท เห็นไหม นี่ สับเอาไว้ใช้จ้ะ ใครซื้อก็ขายนะ กระสอบละร้อยกระสอบละร้อย เออ ได้หมดถ้าสดชื่นว่าไป นะ ไม่ยากนะเพื่อนๆนะ สำคัญมีดที่สับและ แรงของเราต้องมั่นคง ไม่งั้นมันจะกระเด็นมาถูกมือเอาได้นะ มันจะกระเด็นไปไหนก็ช่างมันเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเราค่อยเก็บเอาก็ได้ เอาไปใส่ ถ้าเราจะเอาไปใส่ในดินที่เราจะปลูกต้นไม้อะ ต้องเอาแช่น้ำก่อนนะ สักเจ็ดวันเก้าวัน สิบวันก็ได้ ล้างเขาเรียกล้างล้างสาร อะไรของเขาที่ ฝาดฝาดอะไรนี่แหละต้นไม้ไม่ชอบนะต้องล้างออก ไม่งั้นต้นไม้เราจะไม่โต หรือโตก็อาจจะไม่ดีนะ อันนี้ทำให้ดินร่วนดีที่สุดอย่างดีเลยเพื่อนๆง่ายๆเลยนะ คือเปลือกมะพร้าวสับนี่แหละ มันก็ต้องเก็บเอาไว้ก่อน เวลาเราจะใช้ เราก็ ค่อยๆหยิบเอามาใช้ในแต่ละการแต่ละงานที่เราจะใช้ที่จำเป็นที่ชอบนะ ถ้ามีกระถางต้นไม้เราก็ใส่กระถางต้นไม้ได้แต่ว่าแล้วแต่ว่า จะใช้งานอะไร สำคัญคือถ้าใส่ต้นไม้ต้องแช่น้ำก่อนทุก ทุกครั้งนะ ถ้าว่าเราจะเอาไปลอง ลองคอกสัตว์ฟันแทะหรือ อะไรเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องแช่น้ำ เพราะมันจะทำให้เสียเวลา สัตว์ฟันแทะก็คือสัตว์ฟันแทะนะ ไม่จำเป็นต้องแช่น้ำเพราะเขาไม่ได้ ไม่ใช่ต้นไม้ เขานอนไปเขาก็แทะไป มันดีซะอีกมันช่วยย่อยนะ เขาอึเขาฉี่ก็ จะซับได้อย่างดีเลย นะ คุยไปสับไป งานก็เดินเพลินต่างหากนะ อันนี้กระสอบเนี้ยสมใจสับมาแล้วสองวันนะ เบื่อเราก็ไปทำอย่างอื่นไปนั่งไปนอนไปทำอย่างอื่น ขยันก็มาทำต่อนะงานของเราเอง ไม่มีใครแย่งทำแน่นอนจ้ะงานอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นงานของเราเอง แต่ถ้าไปซื้อเนี่ยหลายบาทนะเป็นร้อยๆเลย ไหนจะค่าน้ำมันลดลงไปอีก เพราะมันไกลนะ มันไกลจาก โรงเพาะบ่ม หรือโรง อะไรไกลหมดเลยแหละอยู่บน สวนแบบนี้นะไม่มีอะไร สับแป๊บเดียวก็จะได้เป็นลังๆเห็นไหม สับมันเป็นชิ้นเล็กๆไว้ ถ้าฝนตกก็สับได้นะแต่ว่าสับเสร็จต้องเอาตากแดด วันไหนฝนตกเราก็ไม่ต้องไปยุ่งมัน ปล่อยมันเปียกไปแล้วเดี๋ยวมันก็แห้งเองตากแดด ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่ง เก็บนั่งอะไรให้มากให้มันเหนื่อย อันนี้ก็เอาได้นะ ได้หมดถ้าสดชื่น สนใจเห็นเขาซื้อกันทางเฟซนะ หรือทางไหนไม่รู้ที่เขาเอามาส่ง จะมีรถเอามาส่ง สิบกิโลสองร้อยบาท สนใจว่า มันก็ คุ้มค่าเขาแหละ ไม่ต้องทำเองนะ ถ้าสับแบบเนี้ยมันเสี่ยงเจ็บมือ ถ้าถ้าทำไม่เป็นเนี่ยมือไม้พองหมดเลยนะ เนี่ยตามนี้นะพองหมดเลยนะ บอกให้รู้ไม่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก ไลฟ์นี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่มาชมการสับมะพร้าวสับกาบมะพร้าวบ้านสมใจเอาไว้ใช้จ้ะ ไว้โอกาสหน้า สมใจจะทำอะไรค่อยมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ งานดีมีประโยชน์ ก็ต้องมาดูงานของสมใจนี่แหละเพราะว่า จะประหยัดสุดๆแล้วจ้ะ อยู่แบบพอเพียงนะเกษตรพอเพียงผสมผสาน อะไรก็ได้ได้หมดถ้าสดชื่นสวัสดีจ้ะ